หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ครูบาอาจารย์จากวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ออกรับบิณฑบาตจากญาติโยมสายบ้านโพนแพงนะครับนี่ มาถ่ายภาพหลายปีนะครับ จนโยมเปลี่ยนไปเยอะนะครับนี่ โชคดีกล้องไม่หันมาทางคนถ่ายภาพนะครับ เด้อนะครับ ญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ พระอาจารย์มหาอนุรักษ์ธรรมคเวสโกจากยโสธรนะครับ อุปัฏฐากของพระเดชพระคุณหลวงตามีสองบาตรนะครับนี่ บิณฑบาตเพื่อพระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ ภิกขุปาติโมกข์นะครับ อันนี้ก็อุปัฏฐากเหมือนกันนะครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เก็บภาพญาติโยมผู้ให้การอุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนานะครับ บ้านโพนแพงนะครับ หมู่บ้านน้อยๆ นะครับนี่ เกี่ยวข้าวใกล้จะเสร็จเป็นส่วนมากแล้วนะครับ ยกเว้นผู้น้ำท่วมนานะครับ ตอนหว่านเราไม่มีน้ำนะครับ แต่ว่าช่วงเกี่ยวแล้วน้ำเยอะนะครับนี่ บางคนต้องสูบน้ำออกนะครับ แล้วเหรอบ่นี่
ก็นี่แหละค่ะ
ผู้นี้บ่ยะนี่ ผู้นี้บ่ได้ไปเบิ่งนาจักเทื่อติ
ไปค่ะ
ไปซุมื้อนะครับ แก้ข่าวนะครับ ไปทุกวันนะครับ เอาย่างก่อนเลยเด้อครับเด้อ
ผมอยู่กำอยู่ครับ
อยู่กำกะซ่างครับ มันถ่ายรูปมันต้องไปนำก้นครับ ครูบาอาจารย์ไม่เข้าใจนะครับ ถ้ารับอนุญาตแล้วได้นะครับ เด้อ แต่ถ้าไม่รับอนุญาตนี้ไม่ได้นะครับ แล้วเหรอบ่แม่เกี่ยวข้าว
น้อยแล้วแล้วค่ะ
บ่มีน้ำคือหมู่บ่
มีอยู่
บ่ได้สูบน้ำออกติ
สูบอยู่ค่ะ แต่ว่าไฮ่หนึ่งก็ลดลงบ่ได้ค่ะ น้อยก็เกี่ยวเองก็แล้ว
ขายข้าวมันๆ เด้อปีนี้เด้อ
นั่นแหละค่ะน้อย
จักกระสอบแล้วนี่
60 ค่ะ
โอ้ พอกินแล้วละ เอา หนูน้อยนี่ชื่ออะไรเนาะนี่เนาะ น้องลีโอ กี่ขวบแล้วเนี่ย
2 ปี 1 เดือนครับ
2 ปี 1 เดือนนะครับนี่ น้องลีโอนะครับ คุณตาข้างหน้านี่นะครับ อายุ 87 ปีนะครับ แต่ผมยังไม่หงอกนะครับ ผมยังดำสนิทอยู่เลยนะครับเนี่ย เด้อนะครับ ไปเบิ่งเขาเกี่ยวข้าวได้บ่ล่ะนี่ หือ หมานบ่ล่ะข้าวปีนี้ ได้จักกระสอบ สุขภาพแข็งแรงนะโยมพ่อเด้อ ผู้หนุ่มก็สุขภาพแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สาธุ คนหนุ่มกว่าเพื่อนนะครับนี่ สาธุ บริวารคือหลายแท้โยมพ่อ หือ
บริวารหลาย
บริวารหลายคักเนาะ
แผนกก่อกวน
ว้าย มันก็ดื้อหายแต่หือ มาหยอกด้วยนะครับเนี่ย เกี่ยวแล้วล่ะบ่ข้าวนี่ เอ้า มีน้ำอยู่บ่
มีอยู่ค่ะ
โอ้ย บ่แล้วย้อนน้ำนี่ก็บ่จักเนาะ หว่านไปแล้วเลยก็ได้ตัวเนาะ จั่งไปเกี่ยวเอาโลดปีหน้าว่าซั่น <laughs> แล้วล่ะบ่เกี่ยวข้าว
แล้วก็บ่ทันแล้วค่ะน้อย
ผู้ใดก็ขายข้าวมันหมานมันหมานเด้อ ได้ผู้ละแสนสองแสนเด้อ
สาธุค่ะน้อย
นะครับ
เบิดแล้วล่ะค่ะน้อย
นี่นะครับ ด้านหน้านี่จะเป็นศาลากลางบ้านนะครับ คุณพ่อกำนันประคองเวชพันธ์นะครับ นำพาลูกบ้านมาใส่บาตรอยู่ตรงนี้นะครับนี่ กำนันหนุ่มนะครับ ของตำบลหนองแก้วนะครับ หมานบ่ล่ะข้าวพ่อกำนัน
ก็พอได้นี่เลย
ได้ถึง 300 กระสอบบ่ล่ะนี่ <laughs> สามนั่นได้อยู่ติ แต่ว่า 100 นั่นบ่แม่นติ
มันได้ 30 มันก็ไคอยู่เด้ค่ะน้อย
ปีนี้ว่าไผก็ได้หลายเด้ปีนี้
โอ้ย
ข้าวงาม ไผก็ว่าข้าวงาม
ผู้เพิ่นนั่นนี่มันก็แม่นแล้วค่ะน้อย ผู้อันนี้
เอาผู้ตาก ผู้ตากอยู่นี่เพิ่นเก็บแล้วบ่นี่
เพิ่นเก็บแล้วเด้ค่ะ
เก็บไปแล้วเนาะ
แม่นค่ะ
โยมพ่อเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่นี่ หืม เกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่นี่
แล้วครับ
แล้วแล้ว
ครับ
<laughs> สาธุ สาธุ สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง สุคน สุคนเด้อ ขายข้าวให้ได้ผู้ละแสน 2 แสน 3 แสน สาธุ สาธุ ผู้เฒ่าเกี่ยวข้าวแล้วแล้วบ่นี่
แล้ว
หืม ชื่อว่าใดก็หลานน้อยนี่หือ
น้องอีฟ
น้องอีฟ ผู้ชายหรือผู้หญิงก็น้องอีฟอยู่นี่หือ
ผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงบ่นี่ <laughs> โอ้ย ท้วงบ่ถืกเนาะ
จ้ะ
เบิ่งบ่ออกเลยผู้หญิงผู้ชาย นะครับ ติดกล้องหรือเลยมาช้ากว่าเพื่อนนะครับนี่ ใครไม่หันหน้ามามองกล้องนี่ปรับ 500 เด้อนี่เด้อ <laughs> แล้วเบิดแล้วบ่ข้าว
แล้วแล้วค่ะ
สาธุ สาธุ ขายได้ผู้ละ 3-4 แสนเด้อ
สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ ทิดหมูสู้ชีวิตนะครับ มาทำหน้าที่เป็นโชเฟอร์ให้พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เด้อ ถึงลงบิณฑบาตไม่ได้ก็มาเป็นกำลังใจให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ เกี่ยวแล้วล่ะบ่ข้าวโยมพ่อ เกี่ยวแล้วล่ะบ่ข้าว
ยังอยู่คนน่ะ
โอ้ ข้าวหลายตินี่
ถ้ารถเกี่ยวเขา
โอ้ย <laughs> สาธุ สาธุ